เฮาฮักมันแทบตาย มันก็บ่เห็นค่า โอ้ย ปวดเหี่ยวอ่ะ โอ้ย โอ้ย ทางมันคือหมุนๆว่ะ หรือว่าตอนนี้กูอยู่ในห้าง โอ้ โอ้ อันน้องนางทำใจที่เจ็บช้ำ ในทุกคำที่เธอบอกว่ารัก ใจแน่นหนักบอกว่าไม่เปลี่ยนผัน พอเจอเขาวันเดียวเธอไปกับบอกกันนั่นแล้วคนอย่างฉันจะอยู่ยังไง <laughs> ผู้หน้าตาดีปะนี่มึงก็ถิ่มกูลงเนาะ เสียใจได้วะ โอ้ โอ้ย คือมืดแล้ววะ โอ้ หรือว่ากูตาลายวะ โอ้ ฮอนเนี่ยยังไงหนวกหูสู้คือว่าพากันร้องเพลงปุ่นมองมาสิมวนหรือสู้พอพีบ่ อืม เสียงหยังวะ เฮ้ย อุ๊ย น้องน่ารักจังเลยมาเดี๋ยวพี่พาไปอยู่ข้างนอกอยู่ในตู้อึดอัดแย่เลย ไป โอ้ย สดชื่นเหมือนตื่นใหม่เลย อืม ยังไปแบบว่า เอ้า ก็จะเอาหันมาเลยอยู่นี่วะโอ้ย ดูคิดไปเองวะนี่วะ โอ้ย เอ้า เตียงคือโยมแล้วบัดนี้ เล่นอิหยังปันเด็กน้อย
มึงเห็นกูอยู่ติ
กูเห็นมึงจะอยู่ป่ากล้วยอะ
มึงเห็นกู มึงบ่ย่านกูเลยติ
โอ้ เบิ่งหน้าเจ้าของแน่เป็นตาย้านบ่หน้าขาวกว่ากูอีกกูอยู่ใกล้หน้ากูมองว่าบ่แม่นกูนี่เป็นผีเอง
อู้ กะสิมองตัว กินแต่เหล้ากินให้มันได้หยัง
โอ้บอกแล้วกูก็หลงแล้ว มึงบ่เคยกินติเขากินให้มันลืมคนหลายใจตัว เฮียจ่อยเสียดายดิ
ต่อให้มึงบ่เมา มึงก็ลืมเขาบ่ได้
สึกไม่ได้อีกแล้วกู วาสนากูอีกแล้ว
มึงคือบ่หากินแนวที่มีประโยชน์กว่านี้แน่
กูเคยกินนมเปรี้ยวแล้วมันบ่เมาท้องเสียแทนขี้แตกเลย
เศร้าได้แล้ว
มึงบ่ฮู้ดอก ว่าการเป็นคนที่บ่ถืกฮักอะมันเจ็บส่ำใดมึงอะฮู้แต่หลอกอีผี
ถึงกูสิหลอก แต่กูก็บ่เคยหลอกเจ้าของดอกว่าเขาฮัก บักคอน
เจ็บทุกดอกและบอกปลอบใจ
คือหยืดยุ่นแท้ บางเทื่อความฮักก็เข้ามาเพื่อให้เราเรียนรู้บ่แม่นเข้ามาเพื่อให้เราครอบครอง
ตลอดเวลาที่ผ่านมาความทรงจำดีๆบ่ว่าสิพาไปเที่ยวพาไปกินของแซ่บๆหรือแม้ดูแลตอนเขาเจ็บป่วยมันบ่มีความหมายหยังเลยติ
เวลาฮักไผหรือเดินทางไปไสก็ให้มืนตาย่างไปนำ พอถึงเวลากลับคนเดียวสิได้กลับถูก
ฮู้แล้วล่ะ
ถ้าฮู้โตก็ดีแล้วฮักเจ้าของหลายๆถ้าบ่มีหยังแล้วเราไปกันเด้อ
อย่าฟ้าวว่าแต่โตชื่อหยัง
แค่จำเราในนามผู้มาส่งทางก็พอ
ให้จำอ้ายในนามผู้มาส่งทาง
ป๊าด ผีซุมื้อนี่มันอัปเดตว่ะ รู้จักฮอดคำขอคำคมชื่อผอกชื่อเพลงอู้ยสุดยอดอีหลีบัดหลังก็อย่ามาเล่นตุ๊กตากูอีกเด้อ นะ